สวัสดีทุกคนที่สวีเดนนะ วันนี้เพิ่งตื่นมาจากนิดนึง ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม กับตัวละครคุณคุณครูคิมนะ ก็คือคิมเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะ มีภารกิจทำอีกแล้ว วันนี้เราต้องเก็บเพชร เก็บเพชรให้ถึงหนึ่งร้อยสิบหกนะวันนี้นะ วันนี้ต้องเก็บเพชรให้ถึงหนึ่งร้อยสิบหก เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบหกตอนนี้ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ เราต้องเก็บเพชรให้ได้หนึ่งร้อยสิบหกนะทุกคน โอเคเราเก็บแล้วภารกิจ เพชรนี่หายากมากเลยนะ อ่ะก็จะเจอเพชรแดงๆเดี๋ยวเราก็เก็บ อ่าได้เพชรเดียวแล้ว เรามีเพชรเดียวแล้วทุกคนก็จะได้แล้วทุกคน โอเคทุกคน ด่านที่สามแล้ว
이 어두운 시간에
อันนี้ก็คือ
애들이 왜 학교에 간 거 지?
เกมเราจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เอาของคนอื่นนะนี่คือเกมเราจริงๆเราเล่นเอาจริงๆนะทุกคน ถ้าเราว่างๆเราจะก็จะมาเล่นนะทุกคน ถ้าแบบว่างๆเราก็จะมาเล่น นะ ถ้าว่างๆเราก็จะมาเล่น บอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากทุกคน เพชรนี่คือจากเพชรศูนย์นะเราสะสมเพชรถึงหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วนะทุกคน ก็แบบน่าจะหนึ่งเดือนได้แล้วเราเราสะสมมันน่าจะหนึ่งเดือนได้แล้วนะทุกคน สะสมมันน่าจะหนึ่งเดือนได้แล้วหนึ่งร้อยสิบห้าเพชรเนี่ยนะ เตรียมเดือนแล้วนะทุกคน ถ้าได้ยินเสียงเกมบ้างเนี่ย ปิดเสียงเกมทุกคนฟัง โอเคใกล้จะถึงหนึ่งร้อยสิบหกแล้วยังเหลือเพชรแค่เพชรเดียวเท่านั้น ยังเหลือแค่เพชรเดียวเท่านั้น มา ไปสี่
잘난 스승님이 선영이의 엄마였구나.
โอเคทุกคนก็ใกล้จะถึงแล้วนะเพชรเดียวนะเพชรเดียวมันคือแค่เพชรเดียวเท่านั้น แถวนี้ไม่มีเพชรเลย โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาพากเกมอะไรดี พรุ่งนี้จะมาพากเกมอะไรดี มาพรุ่งนี้มาพากเกม เกมอะไรดีอ่ะ พรุ่งนี้จะมาพากเกม Roblox แล้วกันนะทุกคนพรุ่งนี้จะมาพากเกม Roblox โอ้ย เสียง ฝนตก ทุกคนฝนตก ราวกำแพงมันหักโคตรเสียงตกเลยนะทุกคน กำแพงมันหัก มาแล้วก็ด่านมันจะมีด่านพิเศษด้วยด่านนี้มันคือด่านโรงเรียนไฟไหม้นะทุกคนเนี่ย
어째 서 이런 일 이.
เนี่ยไหม้ทั้งโรงเรียนเลย
왠지 불길한 예감이 들 어.
เป็นด่านโรงเรียนไฟไหม้ โอเคเดินไปต่อ ทุกคนมา แล้วคูณสองเรียบร้อยแล้วโอเคคูณสอง
천천히 가 는 게 좋을 것 같아.
โอเคทุกคน <coughs> ที่ไม่พูดก็คือว่า <coughs> เจ็บคอ ไม่เจ็บคอ โคตรเร็วอ่ะ โอ้โหเร็วมาก โอเคด่านนี้แหละน่าจะมีเพชรเนาะ
이 어두운 시간에 애들이 왜 학교에 간 거지?
แต่ชีดอะไร เดี๋ยวอะไรกระโดดหานั่นกระโดดหาอะไรอ่ะ อุ้ย ตกใจ โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยตอนนี้ งงทุกคน เดี๋ยวด่านนี้ต้องมีสิไหนอ่ะ เดี๋ยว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  มันต้องมี ตอนนี้มันต้องมี ถ้าไม่มีนะ เดี๋ยวเลยเดี๋ยว ไหนมีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ยด่านนี้ มีไหมเนี่ย ถามจริงเหอะมีไหมนี่ไง เย้ ได้แล้วหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบหกเฮดโอ้โห คลิปนี้จบ จบไม่เร็วนะ ก็แปดนาทีนะก็จบนานอยู่นะทุกคน
잘 난 스승 님이
ก็
선영이의 엄마였 구나.
วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายไว้พบกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นการ cast เกม Roblox เดี๋ยวจะมา cast ให้ทุกคนดูกันอย่าลืมติด กดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย